สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์แผ่นกันหนูนะครับสำหรับรถ Fortuner นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นกันหนู ของ Toyota Summit แล้วนะครับ Ichikung เป็นวัสดุอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนนะครับการ ประกอบ แผ่นกันหนูนะครับว่าเรา ประกอบกันแบบไหนนะครับ เรามาดูกันครับ เริ่มจากถอดแผงด้านข้างก่อนนะครับ แล้วเราก็มาถอดตัวแผง บริเวณ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้จะเป็นจุด ที่เราใส่แผ่นกันหนูนะครับ เรามาดูนะครับว่าหนูเข้าไปได้อย่างไรนะครับ ก็ในส่วนนี้หนูจะเข้ามาตามรูนะครับแล้วก็ กัดในส่วนของตัวแผ่นพลาสติก ที่เห็นอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่เป็นแผ่นกันหนูลงไปนะครับเพื่อไม่ให้หนูเข้าไปในห้องโดยสาร นะครับถ้าหนูเข้าห้องโดยสารเนี่ยจะเกิดอะไรบ้างนะครับก็ หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องกลิ่น แล้วถ้าหนูเข้าไปตายเนี่ยมันก็จะต้องรื้อคอนโซล หรือตู้แอร์ออกมานะครับเพื่อตรวจสอบ เดี๋ยวเรามาดูการใส่แผ่นกันหนูกันนะครับ นี่นะครับพอเราใส่แผ่นกันหนูลงไปนะครับ ตัวพลาสติกนี้ก็จะกันไม่สามารถให้หนูกัดเข้าบริเวณตัวพลาสติกได้นะครับตัวนี้ก็จะกันก่อนหนูไม่สามารถกัดแผ่นนี้เข้าไป ในห้องโดยสารได้นะครับ ทีนี้ก็จะ หนูก็จะไม่เข้าไปในบริเวณห้องโดยสารแล้วนะครับในส่วนของตู้แอร์ นะครับ นี่นะครับเป็นแผ่นกันหนูนะครับของเราสามารถ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งแผ่นกันหนูนะครับ สามารถโทรไปที่ call center ได้นะครับ02นะครับ0226555นะครับของเราติดตั้งได้ทุก สาขาเลยจะมีสาขารัชดาศรีนครินทร์นะครับบางนา บางเมืองแล้วก็สาขาอ่อนนุชนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ